สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระเบียบโลกเก่าแตกสลายในอลาสกานะครับ แม้ว่าไม่มีข้อตกลง ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ กับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียแต่ก็ยังถือว่าเป็นชัยชนะ ของผู้นำโลกทั้งคู่ การประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และอดีตประธานาธิบดี และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ฐานทัพร่วม เอลเมนดอฟริชาร์ดสันในเมืองแองคอราจรัฐ阿拉สกาในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาอาจถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในชัยชนะ ทางการทูตที่สำคัญที่สุดของรัสเซีย ซึ่งเกิดขึ้นจากความเสียสละทางทหารความภาคเพียรทางการเมืองและความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งตลอด ระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามการประชุมครั้งนี้ยังถือเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่ขั้นใหม่ ของสงครามสำหรับรัฐอธิปไตยในโลกที่แตกแยกผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของการประชุมใน阿拉สกาคือการยุติอย่างเงียบๆซึ่งก็คือหลักการเก่าแก่ของชาติตะวันตก ที่มุ่งโดดเดี่ยวและเอาชนะรัสเซียในเชิงยุทธศาสตร์มานานหลายทศวรรษ ระบบดังกล่าวได้แตกร้าวลงใน阿拉สกาไม่ใช่เพราะความปรารถนาดีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่มีอยู่ในโลกการเมืองระหว่างประเทศแต่เป็นเพราะแรงกดดันจากรัสเซียจากสิ่งที่เรียกว่าเสียงข้างมากของโลกหรือ global majority และจากความวุ่นวายที่กำลัง กลัดกร่อนนะครับอเมริกาเองจากปัญหาภายใน ทำให้รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ได้ปรับเปลี่ยนแนวทาง และการประชุมสุดยอดครั้งนี้ก็คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ผลลัพธ์ที่ปรากฏคือขีดความสามารถของอเมริกาลดลงขณะที่ของรัสเซียเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยเปิดพื้นที่ให้ชาติอื่นๆสามารถดำเนินนโยบายได้อิสระมากขึ้นแม้ว่าพวกเขา จะไม่ได้ยอมรับว่าได้ประโยชน์จากรัสเซียก็ตาม ในขณะที่บางคนกล่าวถึงการฟื้นคืน ความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกและวอชิงตันแต่แท้ที่จริงแล้วไม่มีสิ่งใดที่ต้องฟื้นคืนมา เนื่องจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก่อนปี สองพันยี่สิบสอง นั้นถูกกำหนด โดยความพ่ายแพ้ของสหภาพโซเวียตในสงครามเย็นและไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ อย่างไรก็ตามการเจรจาจะกลับมามีเสถียรภาพภายใต้เงื่อนไขใหม่ โดยมีแก่นหลักคือการยอมรับว่ารัสเซียไม่สามารถถูกตัดออกไปจากระบบ การเมืองระหว่างประเทศได้ ข้อเท็จจริงนี้ ที่เรียบง่ายหมายความว่าข้อพิพาทระหว่างมอสโกและชาติตะวันตก แม้จะรุนแรงเพียงใดก็สามารถแก้ไขได้ในหลักการการแข่งขันจะยังคงดุเดือดโดยเฉพาะยิ่งในประเด็นยูเครนแต่หลังจากการประชุมใน阿拉สกาการปฏิเสธของชาติตะวันตกที่จะยอมรับผลประโยชน์ของรัสเซีย ก็ไม่ใช่กำแพงที่ไม่อาจก้าวข้ามผ่านได้อีกต่อไป ในมุมมองของโดนัลด์ทรัมป์การประชุมที่阿拉斯ก้าได้มอบบางสิ่งที่ทรงคุณค่าไม่แพ้กันนั่นคือชัยชนะทางการเมืองภายในประเทศในสหรัฐความสัมพันธ์กับรัสเซียได้กลายเป็นศูนย์กลางการต่อสู้ทางการเมืองภายใน โดยฝ่ายหนึ่งยืนกรานที่จะรักษาระบบความคิดผูกขาดทางอุดมการณ์ไว้ทุกวิถีทางในขณะอีกฝ่ายหนึ่งโต้แย้งให้มีความยืดหยุ่นซึ่งทรัมป์อยู่ในกลุ่มหลังและต้องการความสำเร็จที่เห็นได้ชัดเจน เพื่อแสดงต่อผู้วิพากษ์วิจารณ์การพบปะแบบตัวต่อตัวกับปูตินได้มอบสิ่งนั้นให้กับทรัมป์ทรัมป์สามารถเสริมสร้างจุดยืนภายในประเทศได้โดยแสดงให้เห็นว่าสามารถมีส่วนร่วม กับวอชิงตันได้โดยตรงขณะที่สามารถ ข้ามยุโรปตะวันตกไปได้การต่างประเทศมีความสำคัญกว่าในรัสเซียขณะที่การเมืองภายในมีความสำคัญกว่าในอเมริกา ซึ่งแต่ละผู้นำเดินจากไปพร้อมกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุด ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการเปรียบเทียบทรัมป์กับมิคาล กอร์บาชอฟที่พยายามสร้างความน่าเชื่อถือในต่างประเทศผ่านการยอมรับนั้นเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่สมเหตุสมผลเนื่องจากกอร์บาชอฟยอมประนีประนอมในเวลาที่ ไม่จำเป็นต้องทำเพราะนโยบายต่างประเทศมีบทบาทรองสำหรับผู้นำโซเวียตในทางกลับกันทรัมป์กำลังเผชิญกับการต่อสู้ภายในและ阿拉สกาก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้นั้น ฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของอเมริกาทำให้เขามีความเชื่อมั่นว่าความสูญเสียระหว่างประเทศสามารถพลิกกลับมาได้ ในภายหลังส่วนรัสเซียซึ่งมีเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่นน้อยกว่าจึงต้องให้น้ำหนักกับชัยชนะและความพ่ายแพ้ ในนโยบายต่างประเทศอย่างมาก จากนี้ไปความเป็นคู่แข่งระหว่างอเมริกาและรัสเซียจะเข้าสู่ ระยะใหม่ซึ่งจะยังคงดุเดือด แต่การประชุมสุดยอดครั้งนี้ได้พิสูจน์สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนนั่นคือรัสเซียไม่สามารถถูกเอาชนะ หรือถูกกันออกไปได้ โลกไม่สนใจการล่มสลายของสหรัฐหรือรัสเซียสิ่งที่โลกต้องการคือเสถียรภาพและการยอมรับว่าระเบียบโลกไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากขาดมอสโก การประชุมใน阿拉สกาจึงไม่ใช่การยุติสงครามแต่เป็นชัยชนะของทั้งสองฝ่าย สำหรับรัสเซียแล้วมันคือข้อพิสูจน์ว่าความภาคเพียร และความแข็งแกร่งสามารถโน้มน้าวคู่ปรับที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกให้หันหน้ามาเจรจาได้ ส่วนสำหรับทรัมป์แล้วมันคืออาวุธในการทำสงครามกลางเมือง การเมืองนะครับภายในประเทศ ผลลัพธ์เหล่านี้ทำให้การประชุมสุดยอดนี้ไม่ใช่บทสรุปแต่เป็นบทแรกของการแข่งขัน ในบริบทใหม่ ที่ยากที่จะคาดเดาได้ ทางโดนัลด์ทรัมป์ ให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะครับในวันอังคารที่ผ่าน มาว่าเขามีความเข้าใจและยอมรับจุดยืนของรัสเซียที่คัดค้านการมีองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนาโตอยู่ ชิดชายแดนของทางด้านรัสเซียนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ประธานาธิบดีปูตินตัดสินใจส่งทหาร เข้าไปโจมตียูเครนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากว่าทางนาโต้ต้องการเอา ยูเครนเป็นด่านหน้าในการเผชิญหน้าหรือว่าในการปิดล้อมรัสเซียทางด้านการ ทหารทรัมป์กล่าวว่าก่อนยุคปูตินไม่ว่าจะรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตต่างเห็นว่าการมีศัตรูอยู่ติดชายแดนเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และผมเข้าใจว่าพวกเขาคิดถูก คำแถลงของประธานาธิบดีสหรัฐสะท้อนถึงมุมมองที่แตกต่างจากนโยบายของรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับการขยายตัวของนาโต้ไปทางทิศตะวันออก หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายแล้ว การดำรงอยู่ของนาโต้ไม่ควรที่จะมีอยู่ต่อไปเนื่องจากว่าสหภาพโซเวียตไม่ได้เป็นภัยต่อความมั่นคงของ ยุโรปหรือว่าอเมริกาต่อไปแต่ว่านาโต้ยังคงเดินหน้า ขยายสมาชิกโดยเอาบริวารประเทศ ของสหภาพโซเวียตนะครับเข้าไปเป็นพวกเพื่อจะปิดล้อมรัสเซีย นี่พอการขยายสมาชิกนะครับกำลังเข้ามา งวดเข้ามาถึงยูเครนปูตินจึงตัดสินใจนะครับออกอาวุธนะครับทำให้สงครามยูเครนดำเนินเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ และ ปรากฏว่าทางรัสเซียกำลังได้เปรียบในสมรภูมิรบ หากสงครามยังคงดำเนินต่อไป อีกไม่ช้า ไม่นานกองทัพยูเครนก็จะหมด สภาพนะครับเนื่องจากรัสเซียมีความอึดกว่า มีความแข็งแกร่งกว่านี่คือประเด็นสำคัญที่ทำให้ทรัมป์ตัดสินใจ ที่จะเจรจา summit กับปูตินนะครับเพื่อที่จะหาทางคลี่คลาย หรือว่ายุติสงครามยูเครนและขณะนี้เราเข้าใกล้ นะครับบทสรุป ของการยุติสงครามยูเครนแล้ว หากสหรัฐอเมริกาไม่ให้การสนับสนุนยูเครนอีกต่อไป ยูเครนจะทำสงครามได้ไม่เกินสองสัปดาห์ในขณะเดียวกันผู้นำของยุโรปซึ่งต้องการทำสงครามต่อไปเพราะว่าเป้าหมายของยุโรปใหญ่กว่ายุโรปต้องการปิดล้อมรัสเซีย เพื่อจะสกัดไม่ให้รัสเซียผงาดขึ้นมาเป็นใหญ่ในเขตยูเรเซีย การแข่งขันกันระหว่างยุโรปตะวันตกกับรัสเซียมีมานานสองร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะจบลงไปง่ายๆแต่ยุโรปในเวลานี้ไม่ได้เป็นมหาอำนาจเหมือนเดิม ไม่ได้มีพลังทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินและแสนยานุภาพทางทหารก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างในอดีตโดยเหตุนี้เองผู้นำของยุโรป จึงต้องเดินทางมาเจอทรัมป์ที่ทำเนียบขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคียร์ สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษเอ็มมานูเอล มาครองประธานาธิบดีของฝรั่งเศสฟรีดริก เมอร์สนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะครับเออร์ซูลา วอนเดเลเยน ประธานคณะกรรมาธิการของสหภาพ ยุโรป มาร์ค รุตเต้ เลขาธิการของ นาโต้รวมทั้ง ผู้นำของทางด้านฟินแลนด์นะครับเดินทางไปและรวมทั้งวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับ ไปนั่งหน้าสลอนอยู่ในทำเนียบขาว เหมือนกับหมดสภาพนะครับ ต้องการที่จะเกลี้ยกล่อมนะครับหรือว่าโน้มน้าวให้ทรัมป์สนับสนุนสงครามยูเครนต่อไป เหมือนกับว่าพวกเขาอยู่บนหลังเสือลงจากหลังเสือและจะถูกเสือกัดนะครับแต่ทรัมป์ พูดชัดเจนนะครับหรือว่าเลคเชอร์ผู้นำตะวันตกรวมทั้งวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ว่าให้รีบเจรจาตกลงแผนสันติภาพ กับทางด้าน รัสเซียก่อนที่จะสายเกินไปเพราะว่าหากสงครามดำเนินต่อไป ยูเครนก็จะยิ่งเสียหายมากขึ้นนะครับยอมเสียดินแดนตอนนี้นะครับบริเวณดอนบาสเพื่อที่จะแลก กับการรักษาอธิปไตยนะครับก็มีเรื่องของ ประเด็นปัญหาว่าเอแล้วใครจะให้หลักประกันความมั่นคง ให้กับยูเครนว่าจะถูกว่าจะไม่ถูกรัสเซียรุกรานต่อไปเรื่องนี้ทาง สหภาพยุโรปหรือว่าผู้นำของยุโรปต้องการ เป้าหมายหรือว่าแผนการที่ชัดเจนแต่ว่าทรัมป์บอกว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ส่ง ทหารนะครับไป ดูแลยูเครนหลังมีข้อตกลงสันติภาพลงทางรัสเซียเองก็ไม่ต้องการให้มีทหารนาโต้ เข้ามาอยู่ในยูเครนเพราะว่าสงครามอาจจะกลับมาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ทางรัสเซียเองนะครับต้องการที่จะปลดอาวุธของกองทัพยูเครนต้องการ ให้ยูเครนยกเลิกลัทธินาซีและไม่ต้องการให้ทหารนาโต้เข้ามาเกี่ยวข้อง ยูเครน ในส่วนที่เหลือนะครับจะ เป็นเพียงรัฐกันชนเท่านั้นเองนะครับและไม่มีพิษมีภัยกับใครนี่คือสิ่งที่ทางรัสเซียต้องการทรัมป์ก็น่าจะเห็นด้วยนะครับกับแนวประเด็นนี้ ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาก็มีแรงกดดันเองสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ถังแตกไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะตีเช็คเปล่าให้กับ ยูเครนโดยไม่มี โดยไม่รู้ว่ามันจะจบสิ้น เมื่อใด นะครับทรัมป์ การที่ทรัมป์นะครับเข้าใจปูตินในเรื่องของการ ขยายตัวของนาโต้หรือว่าการดำรงอยู่ของกองทัพนาโต้ในยูเครนนะครับสะท้อนมุมมองที่แตกต่าง จากนโยบายของ รัฐบาลสหรัฐก่อนหน้านี้รวมทั้งนโยบายของผู้นำของ ยุโรปนะครับ แสดงว่าทรัมป์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับมองสภาพตามความเป็นจริง ในกรณีที่ยูเครนยื่นขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้นั้นทรัมป์ชี้ว่ารัสเซียมีสิทธิ์คัดค้านตามแนวความคิดเดิมทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ความมั่นคงโดยย้ำว่ารัสเซียพูดชัดว่าไม่ต้องการให้คู่ แข่งหรือว่าศัตรูอยู่แนวชายแดนของตนเองและพวกเขาก็คิด ถูกหากเรามองย้อนกลับไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่า ทางรัสเซียหรือว่าจีนไปตั้งฐานทัพ ใน เม็กซิโกหรือพยายามดึงเอาเม็กซิโกเข้าร่วม ความร่วมมือทางด้านการทหารแน่นอนเลยทีเดียวสหรัฐจะยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะเท่ากับว่าปล่อยให้ศัตรูมาตั้งฐานทัพอยู่ หลังบ้านตัวเองทรัมป์เองเชื่อมั่นนะครับ ว่าปูตินต้องการยุติสงคราม ยูเครนจริงๆนะครับหรือว่ามีความจริงใจนะครับในเรื่องนี้ทรัมป์กล่าวหลังจากที่มีการพบปะกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนที่ทำเนียบขาวในวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยทรัมป์ระบุว่าในการเจรจาที่แองคอราจ 阿拉สกาเขาได้หารือกับปูตินอย่างราบรื่นเกี่ยวกับการยุติการสู้รบระหว่างมอสโกและเคียฟ และผมคิดว่าอาจมีบางอย่างที่เป็นผล ออกมาจากเรื่องนี้ทรัมป์เสนอว่าอาจจะมีการจัดประชุมไตรภาคีระหว่างเขา กับปูตินและเซเลนสกี้ในอนาคตอันใกล้โดยเขาเชื่อว่าจะมีโอกาส ที่สมเหตุสมผลในการยุติสงครามเมื่อเราทำเช่นนั้น ผมรู้จักประธานาธิบดีปูตินดีผมรู้จักตัวเองและผมเชื่อว่า วลาดิเมียร์ปูตินต้องการเห็นความขัดแย้งนี้ยุติลง นี่คือคำพูดของทรัมป์นะครับด้านเซเลนสกี้กล่าวว่าเคียฟก็พร้อมสำหรับการประชุมไตรภาคีเช่นกันพร้อมเสริมว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับการเจรจาร่วมกันสามฝ่ายผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากทรัมป์ยังได้โทรศัพท์ถึงปูตินเมื่อวันจันทร์เพื่อแสดงความคืบหน้าในการเจรจากับเซเลนสกี้และบรรดาผู้นำยุโรปตะวันตกที่เดินทางมายังกรุงวอชิงตันเพื่อแสดง การสนับสนุนเขา ยูริ อุซาคอฟที่ปรึกษาประธานาธิบดีรัสเซียกล่าว ในภายหลังว่าการโทรศัพท์ ในครั้งนั้นกินเวลานาน สี่สิบ นาทีโดยผู้นำทั้งสองแสดงความพร้อมในการหารือ เรื่องการยุติความขัดแย้งในยูเครน ร่วมกับเซเลนสกี้ปูตินกล่าวหลังจากการประชุมสุดยอดที่อลาสก้าว่าการเจรจานี้ทำให้เรา ขยับเข้าใกล้สันติภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามเขาย้ำว่าการยุติปัญหาความขัดแย้งนี้จำเป็นต้องกำจัดต้นตอของวิกฤตให้ได้ก่อน ทางมอสโกระบุว่าหากต้องการให้เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนยูเครนควรยุติความพยายามเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้ ปลดอาวุธและยอมรับความเป็นจริงทางดินแดนในปัจจุบันซึ่งรวมถึงสถานะของไครเมียและอีกสี่ภูมิภาค ก็คือลูฮันส์โดเนตส์ซาโปริเชียและเทอร์ซอนที่ทางรัสเซีย ได้ผนวกเข้าไปเป็นดินแดนของทางด้าน รัสเซียใน เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือว่าประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับหลังจากเกิดสงคราม ยูเครน นี่คือสิ่งที่ทาง ยูเครนต้องยอมรับนะครับเป็นเงื่อนไขของความเป็นจริงนะครับหากไม่ยอมสูญเสียดินแดน และดื้อรั้นที่จะทำสงครามต่อไปอาจจะเสียทั้งหมด หรือว่าพื้นที่หรือดินแดนทั้งหมดของยูเครนก็เป็นไปได้ มาฟังความเห็นของฟิโอดอร์ ลูกาโนฟบรรณาธิการบริหารของวารสาร Russia in Global Affairs นะครับเขาบอกว่าการประชุมที่ทำเนียบขาว ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์วลาดิเมียร์เซเลนสกี้และผู้นำยุโรปเป็นเรื่องของการ เปิดโปงความจริงของความสัมพันธ์ transatlantic มากกว่าเกี่ยวกับความ มากกว่าเกี่ยวกับยูเครน ความสัมพันธ์ transatlantic ก็คือหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับยุโรปที่เสื่อมลงอย่างเห็นได้ชัด การประชุมสุดยอดครั้งนี้ ที่ทำเนียบขาวนะครับระหว่างทรัมป์กับผู้นำยุโรปและเซเลนสกี้ ชี้เห็นว่าแต่ละฝ่ายแสดงบทบาทของตนบางคนก็แสดงได้แนบเนียนกว่าคนอื่นนะครับ ลูกาโนฟกล่าวสิ่งที่เปิดเผยมาชัดเจนคือธรรมชาติที่แท้จริงของความสัมพันธ์ภายในกลุ่มประเทศตะวันตกที่ เริ่มให้เห็นความแตกแยก ความเห็นของเขาคือยุโรปตะวันตกในตอนนี้ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจทางการเมืองของตนเองอีกต่อไป ในการจัดการกับวอชิงตันโดยกระบวนการนี้เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่สมัยของโจไบเดนเมื่อสหรัฐเริ่มผลักภาระของความขัดแย้งกับรัสเซียไปอย่างพันธมิตรของยุโรป ในแง่ การเมืองและเศรษฐกิจมหภาคยุโรปเป็นผู้รับภาระต้นทุนขณะที่วอชิงตันเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งหมด ภายใต้คำขวัญของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ไม่เคยมีมาก่อน ลูกานอฟชี้ว่าทรัมป์ เพียงแค่เปิดเผยพลวัตนี้ให้เห็นอย่างตรงไป ตรงมาทรัมป์มองยุโรปอย่างเปิดเผยว่าเป็นเครื่องมือโดยเฉพาะยิ่งเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับสหรัฐ เขาไม่มองว่ายุโรปคือหุ้นส่วนที่มีจุดยืนอิสระซึ่งต้องคำนึง ลูกานอฟเสริมว่าปฏิกิริยาของยุโรปกลับเป็นการประจบสอพลอแบบไร้ขอบเขตซึ่งทรัมป์ก็ยอมรับโดยไม่มีปัญหาพร้อมกับ ยังเดินหน้าตามแนวทาง ของตัวเองต่อไปแม้ว่าผู้นำยุโรปอาจหวังว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปจะมีแนวทางที่แตกต่างออกไป ลูกานอฟกล่าวว่าพวกเขาน่าจะต้องผิดหวังแนวทางพื้นฐานของสหรัฐมีความต่อเนื่อง มานานกว่า หนึ่งในสี่ศตวรรษแล้วและมันจะไม่เปลี่ยนไม่ว่า จะมีใครอยู่ในทำเนียบขาวก็ตามหมายความว่าสหรัฐอเมริกาจะดำเนินนโยบาย ที่ ชักจูง ยุโรปแทนที่จะปฏิบัติยุโรปเยี่ยง พันธมิตรที่เสมอภาคนะครับแต่สหรัฐอเมริกาจะฉกฉวย ผลประโยชน์ จากยุโรปอย่างเต็มที่สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ